มาดูกันครับ แล้วจะเป็นยังไง ถ้าผมจะทำยำปลากระป๋องกับมาม่าแบบคนคุกที่เขากำลังฮิตกัน นี่ มาม่าปลากระป๋อง ตอนแรกก็ว่าจะใส่ไข่ แต่ไข่มันดิบคงกินไม่ได้ มาคอยดูกัน เขาทำกันแบบไหน มาเลย เริ่มแรก หาปลากระป๋อง ตัวนี้น่าจะเป็นปลากระป๋องตราสองแม่ครัว อีกคนหนึ่งสงสัยถูกไล่ออก เนี่ยปกติเห็นแต่ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว มาเริ่มแรกเลยเปิด ยากนิดนึง เสร็จแล้วที ใจเย็นๆ เด็กในบ้านรอกินอยู่ นี่ปลากระป๋องคนคุก คุกคุกไม่รู้ หรือว่าคุกกี้เนี่ย นี่ signature บีบไป เสร็จ ยังไม่ใช่พริกตัวนี้ คนละแบบ ต่อไปใช้ฝากระป๋องหั่นพริก ทั้งๆ ที่พี่มีมีดวางอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรครับ นี่ฉบับคุก ไปเลย สงสัยจะได้ใช้มีด มา หลังจากที่ผมใช้ฝาปลากระป๋องในการหั่นพริกไป นี่ดู หอมพริก มะนาว ปลากระป๋อง จัดไป นี่ เฮ้ย ปลากระป๋องตราสองแม่ครัว มีสองตัว เหลือจะเชื่อ ไป นี่ อะไรนะ ถ้าเป็นในคุกเขาเรียกว่าอะไรนะ ซิ่งวิ่งอะไรนะ นี่ครับ ในคุกเขาไม่ค่อยมีมีดนะครับ เขาใช้ฝาปลากระป๋องหั่นเอา นี่ บีบไป นี่อีกครับ บีบอีก ขอเปรี้ยวๆ หน่อย ไหนมะนาว นี่บีบ จัดไป เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ จึ๊บ นี่ ปลากระป๋องคนคุก ใส่มาม่า อย่ามาใส่มาม่า ข้างในไม่มีถ้วยแบบนี้ จัดไป ใบตอง จะใส่ใบตองทำไมวะ ข้างนอกก็มีถ้วย อ้าว เรื่อง นี่ อ่ะ ใบตอง ถ้วย ข้างในไม่มี หรือมีก็ไม่สน อ่ะ ชิม ฟังเสียง โคตรอร่อย อ้าว ดูมือ ดูมือ ขอบคุณที่ติดตาม นี่พามา review มาม่าของคนคุก ที่เขาบอกซิ่งวิ่งอะไรนี่ มา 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 นี่มาดูดู นี่ทำอย่างนี้เลย เนี่ย งอม อร่อยนะ คนคุกอ่ะ แล้วหน้าตาก็เหมือนคนติดคุกเลย ดู เอา เก็บไว้ใส่ข้าวต้ม ขอบคุณที่ติดตาม